โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาป๊าว มาสวนของอ้ายบ่าวท่านหนึ่งนะครับ มาหันปัญหาของลำไยที่นี่ เดี๋ยวผมมองดูลำไยนะครับ คืออย่างแรกเนี่ย เจ้าของสวนเปิ้นว่ามันบ่ออกมาหลายปีละ กิ่งค่อนข้างจะทึบนะครับ และการแต่งกิ่ง การอะหยังเนี่ย หลายๆ อย่างนะครับ อาจจะทรงที่การแต่งกิ่งเนี่ยอาจจะบ่ถูก จะสูงแล้วก็จะใหญ่ คือปุ้งขึ้นตังบน เหมือนบอลลูน แต่จริงๆ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ประสิทธิ์ต้องแต่งหื้อเปิ้นผ่อเนาะ ว่าแต่งอย่างใดอย่างใดอะ เดี๋ยวต้องโชว์ละ งานนี้ต้องโชว์แน่นอนนะครับ ว่าแต่งอย่างใด ออกมอกใดอย่างใดเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอามีดแต่งกิ่งก่อน วันนี้เอามีดมาตวย เดี๋ยวใครได้ดูคลิปนี้นี่ถือว่าโชคดีขนาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแต่งให้ผ่อว่าแต่งอย่างใดเนาะ อันนี้ผมไปแต่ละสวนเนี่ยบ่ได้เอามีดแต่งกิ่งไปตวยนะ แต่สวนนี้เอามีดแต่งกิ่งมาตวย พิเศษมาก เดี๋ยวจะแต่งให้ผ่อ เพราะว่าสิ่งที่ดูเนี่ย อันนี้บ่ใจ้แต่งอี้นะครับ กิ่งที่เปิ้นออกข้างอันเนี้ยสมควรเอาออก แต่บ่เอาออก เนี่ย สมควรเอาออก แต่เปิ้นบ่เอาออก ผ่อนะครับ ปัญหา เนี่ย สมควรปัดออก เพราะอะหยังครับเนี่ย หันก่อเจ้าสวน ราดำทั้งนั้น เห็นก่อ เห็นก่อ เนี่ย คือปัญหานะครับ เป็นราดำทั้งนั้น อันนี้ต้องแก้ไข เดี๋ยวอาจารย์ประสิทธิ์จะทำหื้อใบโป่งออกมาอย่างงาม และจะแต่งหื้อเปิ้นผ่อว่าแต่งกิ่งเนี่ย เปิ้นแต่งกันอย่างใด คลิปนี้ดีขนาด เพราะว่าผมจะไม่ได้ใจ๊มีดเจ้าอื่นนะ ผมใจ๊มีดของผมแต่ง โอ้ ดู อดบ่ได้เฮ้ย อดบ่ได้ ต้องโชว์ โชว์ให้น้อยนึ่ง จริงลำไยยังสาวอยู่นะ ลำไยยังสาวอยู่ ยังเป็นลำไยที่กิ่งยังสาวอยู่ แต่ต้องดูละ ต้องดูว่าปัญหาอยู่ที่ไหนอย่างไรเนาะ อันนี้อยากหื้อพี่น้องจาวสวนได้ผ่อตวย คลิปนี้มีประโยชน์ขนาดเนอะ จะได้เห็นเลย อาจารย์ประสิทธิ์ขออนุญาตเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง เจ้าของสวนเปิ้นก็ทำกับขนาด แต่ผมมาปุ๊บเดียวนะ ผมหักคอลำไยแล้วผมจะหันละ หันความแตกต่างที่สวน เดี๋ยวเป็นอย่างใผดูคลิปนี้นะ โชคดีขนาด เพราะว่าผมบ่เกยเอามีดแต่งกิ่งมาสวนขายเลย แต่เดี๋ยวผมจะแต่งให้ผ่อนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไอ้แก้วตวยอาจารย์มา ปีหน้าสลับฟันป๋านะครับ ไอ้หนึ่ง ตัดสลับฟันป๋านะครับ อาจจะได้ตัดบางต้น บ่ได้ครับ เดี๋ยวก็ใบมันจะถึงกันเอง ลำไยอี้ออกบ่นักนะครับ ออกบ่นัก แก้วผ่อ อ่ะ พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงมาดูด้วยก่อน เนี่ย ถ้าโดนสารนะ มันปุ้งแน่ มันอ่อนขนาดละ มันอ่อนไว้ขนาดละ แต่ตี้มันออกกู้ครั้งเนี่ย เพราะบางครั้งเนี่ย มันเหมือนยังเกาบ่ถูกตี้บ่ได้ เหมือนเฮาคันหลังแล้วเฮาไปเกาแขนเนี่ย เดี๋ยวผมจะชี้ทางนะครับ สี่จุดดิน โอ้ เดี๋ยวเนอะ ไอ้แก้ว ไอ้แก้วผ่อเนอะ ไอ้แก้วบ่ต้องเอาตั้งทรงพุ่มขึ้นนะครับ เลาะในออกน้อยๆ กิ่งนี้สมควร กิ่งนี้ นี่ ฮู้ก่อครับ ว่าอ้ายโชคดีขนาดไหนนะ ตี้สวนใบลำไยเป๋นอี้ ผมหันแล้วผมประทับใจ๋ขนาด ผมบ่ได้กำมีดชนิดแต่งกิ่งมา 6 ปี๋แล้วนะครับ 6 ปี๋แล้วก็ชุดนี้ แต่ชุดนี้บ่ใจ้ชุดแต่งกิ่งนะครับ ชุดนี้เป๋นชุดตี้ว่ากางเกงยีน ผ่อนะครับ กิ่งนี้ยังต้องออกครับ อธิบายนะครับเนาะ กิ่งนี้เนี่ยครับ ถึงนี่ก็ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันบังแสง มันบังแสงครับ กิ่งตี้มันบ่ได้ฮับแสงออกก็ปอแล้วครับ กิ่งน้อยๆ นะครับ ตี้บ่ลอนซอนแซนนี่นะครับ มันจะไปลู่กิ๋นปุ๋ยกิ๋นสารบ่ได้ครับ แต่บ่ออก ลำไยเป๋นเชื้อรานักขนาด เป๋นปัญหาอย่างนึ่ง เดี๋ยวผมจะจดรายละเอียดหื้อเจ้าของสวนเปิ้นนะครับ
เป๋นก้อนเป๋นก้อนเลย
นี่เป๋นก๋านแต่งกิ่งในรอบ 6 ปี๋ ตี้อย่างผมเลือกเปิดกิ่งนี้ เพราะว่าแสงมันจะเลาะมาตี้นี่ครับ กิ่งตี้มันเปิดออกตางข้าง แหมกำหน่วยมันจะเนิ้งลงขนาด นึ่งตี้ผมมาเลือกเอาออกคือว่า ป้อก๊ามาหันแล้วมันจะใจ๋ขึ้น เหตุผลง่ายดีนะครับ เอี้ยะ นี่ซ้อนกั๋น
ซ้อน
ครับ นี่ แล้วไปเผิกนึ่ง ผมใค่ปะลำไยอี้นักๆ ขนาด เพราะผมหันลำไยอี้ผมหันละ ราศีจับแน่เจ้าของสวน
ทรงก็พอได้นะครับ
ทรงพอได้ครับ เปิดนี่แหมกิ่งเดียว แล้วนี่แหมกิ่ง เฮ้อ ตี้ผมเปิด เลือกเปิดนี่คือว่าถ้าเฮายืนผ่อเนี่ยปุ๊บ มันซื่อหัวเฮา แต่อันเนี้ยพลังงานนักครับ
อ๋อ
พลังงานนัก พอแล้วกิ่งโค้งมันจะออกนักขนาด จะไปอยู่ใกล้นะครับ มีดแถวนี้คมมาก คือมันเหมือนฮูปตะกร้อครับ ตี้เฮาเล่นกั๋นแต่ก่อนน่ะ เป๋นละอ่อนแต่ก่อนนั่นนะครับ โอ้ ดำมากนะครับ เต็มเสื้ออาจ๋ารย์ เนี่ยครับ เป๋นความซึ้งตึงของผม กิ่งตี้มันทับกั๋นอย่างอี้นะครับ เอาออกครับ มันจะหน่วย แต่หน่วยบ่นัก ถ้ามันทับกั๋น ซ้อนกั๋นเอาออกครับ
หรือว่าให้ตรงกลางมันโล่งเนาะ
ตรงกลางโล่งประมาณพอนี้พอได้แล้วครับพ่อ มีแสงเข้าแล้วครับ
พอแสงเข้า
ครับ มีแสงเข้าแล้วครับ ครับ ตังลุ่มบ่เป็นหยังครับ ตังลุ่มหั้นเป็นหยัง เขา นะครับ อ๋อ เนี่ยครับ ตัวนี้ปล่อยครับ ตัวนี้พลังงานนักขนาดครับ สังเกตง่ายๆ ที่พลังงานกิ่งนะจะหน่วย เดี๋ยวผมจะบอกหื้อเนาะ อ่ะ ไอ้หนึ่งมายืนด้วยครับ เปิดแค่ตะอี้พอแล้วครับ คือแสงมันเข้าทางปู๊นพอละ ที่ผมมาเอากิ่งที่บนหั้นออกนั่นแหละครับ บนหั้นน่ะ เพราะพลังงานเนี่ย ต่อมันใหญ่เลยอันนี้ ต่อน้ำ ต่ออาหารมันใหญ่เลยอันนี้ มันจะเป็นปุ๊กและย้อยลงมา ไอ้แก้วครับ ไอ้แก้วทรงประมาณเนี้ยเนอะ ตังลุ่ม ถ้าต้นถ้ามันห่างกั๋นอี้นะ กิ่งตังลุ่มอี้บ่ต้องออกนักนะครับ ถ้าทรงถ้ามันติดกั๋นนะ มันจะเหมือนบอลลูนตั้งขึ้น เอาทรงเนี้ยพอละนะครับ แต่ถ้ากิ่งเนี่ยได้ก๋ำจัดหนักอะครับ หน่วยจะออกแน่นอน
เอากิ่งนี่ครับ นี่ขว้างหมดแล้วเจ้าเนาะ
ครับ เอาออก เอาออกครับ เอาออก เชื่อผม เชื่อผม สังเกตดูที่กิ่งนี้เนาะ
บ่ได้ตัดออกนะ
โอ้ ดีเถาะ ถ้าแต่งไปหมดนี่ยุ่งเลยเนี่ย นะครับ ไอ้หนึ่งครับ ไอ้หนึ่งมาผ่อตี้อาจ๋ารย์ไหมครับ มดดำ ตะกี้มันต้านหมดนะ แต่ตี้มันขึ้นมาน่ะ เจี๊ยก ถ้าเป็นผมเนี่ย ประเดี๋ยวนี้ ผมหันแล้วนะ หันภาพเลยอะ ทีแรกคือผมกึ๊ดว่าปลายลำไยอ้ายนี่จะทรุดโทรมนัก อ้ายหันต้นพวกอะ อ้ายแก้ว มันทึบอี้นะครับ อ้ายแก้วแค่เปิดฮูเหมือนตะกร้อนี่ก็พอละนะ เดี๋ยวถ้ากิ่งตังในนี่นะ กิ่งในมันโป่งมาลอนซอนแซนขึ้น มันต้องขึ้น อ้ายแก้วใจ๊เคียวเกี่ยวข้าวเนี่ย มัดกับไม้แส้แล้วเกาะเกาะเกาะออกเนี่ย กิ่งอี้นะ เดี๋ยวขึ้นเนี่ย พอละ พอละครับ พอละ แสงให้มันเข้าตังปู๊น ตังเพก็เข้าได้นะครับ เนี่ยครับ จะพุ่งออกมาทางเพแสง ที่ผมบอกว่าไปยืนเก๊าลำไยเนี่ย กิ่งไหนซื่อกลางหัว กิ่งกี้นี่มันซื่อกลางหัวออกแค่ แต่กิ่งนั้นเนี่ยเป็นกิ่งที่พลังงานนักขนาดเลย คือแบบว่าอย่างไรหา คอประมาณเนี่ยครับ ไอ้แก้วสังเกตเนอะ ถ้าคอเปิ้นใหญ่อย่างอี้นะ คือพลังงานต่อน้ำต่ออาหารเนี่ยนัก แต่นี่คอแลบ ถ้าจ่อออกก็ประมาณคืบ แต่ถ้าอย่างอี้นะ เนี่ย จะยาวประมาณศอกปลาย นะ กิ่งตี้บ่ควรเอาออก แต่อย่างอี้ เดี๋ยวนะครับ ผมจะบอกเหอะ
นะ เวลาต้นที่มันชนกันนี่แหละอาจารย์ ถ้าใบชนกันนี่แหละ
ต้นถ้าใบชนกันบ่เป็นหยังครับ ถ้าใบชนกันนี่มันเป็นหยัง แค่เลาะในออกเนี่ย ถ้าเลาะตังในออกเนี่ยนะครับ มันชนกันเนี่ยบ่เป็นหยัง เฮาพ่นยา เฮามุดเข้าไปอี้ได้ เฮามุดเข้าไปอี้ได้ เฮาแค่เลาะให้มันกวาง ตังในคืออะไรอ่ะ ตังในให้มันกวาง ไอ้เห็นก่อตังในกวาง อันนี้ นี่ กล้องอันนี้ อันนี้ หันก่อครับ พอมันแบบกวางปุ๊บเนี่ย ไอ้หนึ่งหันก่อ ไอ้หนึ่งเห็นก่อครับ ป้อหันก่อ ถ้ามันทึบอ่ะ มันแบบกวาง เชื้อราจะเข้า พอมันจ่อออก ไอ้แก้วหันก่อ ถ้ามันจ่อหนัก มันบ่ติด อันเนี้ยเข้า
อ๋อ เชื้อรา
ครับ เชื้อราเข้ามันจะบ่ค่อยติด
อ๋อ
เชื้อราเข้า ถ้ามันทึบอ่ะ ไอ้แก้วแค่นะ โอ้โห เต็มเลยฮะ เนี่ย มันเป็นราเข้านะครับ คือแค่ตังในมันกวาง ตังในมันกวางเหมือนที่ผมทำเนี่ย เนี่ยครับ แค่ตังในมันกวาง ครับ ตังในมันกวาง ผมรับรองว่าออก ออก ขอแค่ตังในมันกวาง แต่ถ้าไอ้ทำให้ตังในมันออกเนี่ย อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ไอ้แก้วแต่งนี่เนาะ ถามว่าออกก่อครับ ออก แต่อย่า เอาเรื่องเนี้ยมาทำขายแล้ว ป้อเลี้ยงผ่อเลยก่อน ถ้ามันออกจ้อ หันก่อครับ มันก็จะเป็นอี้ ถ้าไอ้แก้วหันอี้นะ ไอ้แก้วเลาะออกนะครับ
นี่ไม่เลาะเลย
เออ เลาะใบอย่างอี้นะ ให้มันใบอี้นะ เลาะที่มันกิ่งอี้ แต่อันนี้ปอละ เปิดอี้ปอละครับ แล้วก็ไล่เอากิ่งตังก๋างน้อยๆ อี้เหรอ มาลอนซอนแซนอี้นะ แต่กิ่งใหญ่ๆ เนี่ยไว้เลยนะครับ กิ่งใหญ่เนี่ยไว้เลย
นี่ออกครับเนี่ย
เออ อี้ออก เดี๋ยวอี้ออก เดี๋ยวอี้ออก
แต่ไอ้ตังก๋างที่ตัดเจาะอี้น้อยๆ นั่นแหละ
ไหนครับ
ไอ้กิ่งนี่ตัดถูกแล้วเนาะ
อ๋อ กิ่งนั้นซื่อหัวครับ ไปยืนเก๊าอี้นะครับ ถ้ามันซื่อหัว แต่กิ่งนั้นบ่เอาออกอะ กิ่งนั้นไว้หน่วยอะครับ
หมายถึงกิ่งที่ตัดออกไปนี่ถูกต้องนะครับ
ถูกครับ ถูก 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 ถ้าเป็นผม ผมก็จะเอาออกเหมือนกัน แต่กิ่งนี้มันต้องออกแล้วครับ ยาวเข้าไปนี่นะ ครับ ถ้าบ่ออกแล้ว ถ้าจะเป็นหน่วย ถ้าจะไล่เลาะอะครับ เลาะกิ่งนิ้วๆ ออก กิ่งนิ้วๆ บ่ลอนซอนแซนที่ข้างนั้นน่ะ กิ่งน้อยๆ ออก ขอให้หนึ่งหมดเลยอะ
นะครับ
ขอให้หนึ่งหมดเลยอะ
ครับ
โอ้โห พระตั้งก้อยกันมาให้ท่ะ
<laughs>
ฮะ เนี่ยครับแม่
เวลาเขาใส่ปุ๋ยก็ต้องเคาะหญ้า
อ๋อ เนี่ยแม่ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะบอกยาที่จัดการหญ้าได้เฮ้อ พ่นได้ ที่มันอันตรายกับลำไยนะ พ่นได้ เนี่ย เอาไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายที่มันติดกันอี้มันก่อ มันติดกันอี้มันก่อ
ครับ
ถ้ามันติดกันอี้เนี่ย ถ้าขึ้นเลาะตังในนี่กวางก็ปอละ ตังในนี่กวางปอละ ที่มันติดกันเนี่ย เขาก็ใส่สักเล็กสักน้อย ถ้ามันติดกันเล็กน้อยอย่างนั้น อันนี้ติดนักเนาะ อันนี้มดดำก่อตาผมพอดีอะ
มดดำครับ
โอ้ เต็มตัวเลย มดดำเต็มตัว
ไม่ได้ผลงานมัน
เอา ได้ผลยามาแล้ว
ไอ้นี่ติดนักเนาะ
แต่ประสิทธิ์โดนมดดำเต็มตัวครับ ไปเจอหางมดดำ ครับ พอละ ขอบคุณนะไอ้แก้ว เนี่ยครับ ถ้ามันติดกันอย่างนี้เนาะ ก็เป็นอย่างครับ ไอ้แก้วขึ้นเลาะกิ่งตังในให้มันกวาง อย่างที่ผมทำกี้นะ เออ ให้กวาง
อันใหญ่นี่ออกครับ เนี่ย ตรงหัว
มัดตรงน้อยนะครับ
เอาตรงน้อยเอาเนาะ
เออ กันกิ่งนั้นนะครับ แต่งเข้าได้ละ
อันใหญ่นี่บ่ต้องเนาะ
เออ ต้องละ นี่ เดี๋ยวหอยบอกฮะ อันนี้ก็พอแล้ว อันนี้ก็พอละ อันนี้ก็พอละ แล้วก็อันนี้เหีย ครับ นี่เหีย เปิดเพเห็นหน่อย นี่เหียกิ่ง พอละ อันใหญ่นี่พลังงานมันนัก อันนี้ก็
แก้วเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ มันยากไอ้แก้ว เนี่ย กล้องพอนะ นี่มดนะเนี่ย เนี่ย บอกแล้วว่าแบบใช่นักวิชาการ นักปฏิบัตินะครับ ต้องเอ๊ะ นะครับ คอเต็มเลย ไอ้แก้ว
มดดำ
มดดำครับ ไปสวนไผ่ ถ้าไผ่ปาผมไปเลี้ยงภัตตาคารใหญ่ๆ ผมบ่ไปนะครับ นะ ผมกินได้กู้อย่างครับ ยกเว้นมดดำนะครับ นะ
โรคนัก นะ โรคนัก
เดี๋ยวต้น เดี๋ยวไอ้แก้วเข้าใจเรื่องติดนี่ต้นหนึ่ง
แก้วพอไว้
นี่ หันก่อไอ้แก้ว ไอ้หนึ่งหันก่อครับ มันบังแสง เนี่ยครับ มันถึงจะเสียไปได้ตังค์ นี่อย่างนี้ ไอ้หนึ่งเป็นละอ่อนแล้วก็เคยเล่นตะกร้อก่อครับ เคยก่อ บ่ค่อยถนัดเนาะ แต่ฮู้จักทรงตะกร้อเนาะ ให้มีฮูเข้ามานะ เออ นั่นแหละ เอาแค่มันมีแสงทะลุเข้ามา นะครับ นี่อี้ เนี่ยครับ เห็นปะครับ เนี่ย นี่กากบาทก่อนครับ เลือกเอากิ่งนี้ออก ตี้ผมเอาตังข้างออกนะ เพราะว่าผมมั่นใจ๋ว่าถ้าหน่วยมันน้อย หน่วยมันนักนะครับ เวลาป้อก๊ามันหันแล้วมันใจ๋ขึ้น ครับ มันใจ๋ขึ้น ป่าทองมดส้ม
หนูกิ่งข้างบ่จ๋ำเป๋นบ่ต้องเอาออกเลยใช่ไหม
กิ่งข้างนั้นบ่จ๋ำเป๋นบ่ต้องออกก็ได้ครับ แต่ปี๋หน้าบางต้นต้องตัดนะครับ เพราะมันตี้มันติดกั๋นนะครับ เนี่ยครับ เปิดนี่แสงเข้าเลยครับ เจื้อก่อ ถ้าเป๋นแต่ก่อนสวนนี่นะ ใบลำไยอย่างอี้ กิ่งอย่างอี้เนี่ย ถ้าผมเจ้าทำเนี่ย เต้าใดผมบ่ถอยเลยนะ เพราะว่าผมฮู้เลยอะ อันนี้บ่ใจ้ลำไยเงินแสนครับ ก็เปิ้น 300 ต้น เปิ้นตะเกีย เปิ้นอู้โทรศัพท์กั๋นได้ก็ ล้าน 4 อันนี้กี่ต้นเหรอ อันนี้กี่ต้นอ่ะ พันป๋ายอะ อันตี้อู้นี่อู้แฝงหลัวนี่ โอ้โห บ่ใจ้อันเด้อ ไอ้เด้อ เกือบไปแล้วไอ้ดอก ครับ อันนี้นี่เข้าใจ๋แล้วครับ แต่อย่าอี้ออกเนอะ อย่าอี้ออกครับ เพราะมันจะซ้อนกับกิ่งนั้น ถ้าหน่วยปุ๊บมันจะซ้อนกั๋นนี่นะครับ
ซ้อนแก้ว ซ้อนเนี่ย
นี่นะ นี่ออก นี่อย่างอี้ออก เนี่ยมันซ้อนกั๋นครับ
ที่กิ่งซ้อน
ครับ ซ้อนกั๋นดีครับก็ ผมบ่ได้ฮับจ้างแต่งกิ่งนะครับ บ่ต้องจ้างผม อันนี้ผมมา เอ๊ะ เป๋นของมาเคาะสนิมมาก่อนแล้วเนี่ย 6 ปี๋แล้วนะครับ มีดเท่านี้นี่ โอ้ 14 เล่มนะครับ ก็เดินทางมาจากเจียงฮาย พ่องจันทบุรี พ่องมาขอมีดแต่งกิ่งแต่ประสิทธิ์ แต่ก็ยังเหลือไว้อยู่ ไฟมันยังบ่หมดเตื้อ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เฮาออกแหอัน
อันเนี้ย ไม่ใช่ เขาว่ากิ่งตั้งไงออก
แม่นครับ มันเป๋นบางกิ่งป้อ ถ้ามันมีสามกิ่ง เฮาเลือกเอากิ่งตี้มันท่าทางบ่แข็งแรงตี้สุดอะ
เออ โล่งเลย
แสงเข้า อ่ะ ไอ้แก้ว ไอ้ปุ้นดึงลงก่อน ก็เดี๋ยวกิ่งมันจะทึบ ถามว่าทึบเนี่ยนะครับ ทึบเขาก็ออกครับ การแต่งกิ่ง มันจะทำให้ใบโป่งครับ นี่ก็ บ้านทุ่งแดง ตำบลโหล่งขอดเนาะ ลำไยปันกว่าต้น ปันเท่าไหร่ก็
ปันกับ 24 ต้น
ปันกับ 24 ต้น อาจารย์ประสิทธิ์ลงพื้นที่ แล้วก็มองดูปัญหา เห็นปัญหาหลายอย่างละ ว่าเจ้าของสวนเปิ้นหยังบ่ได้นะครับ อันนี้ก็ได้บอกแนวทางไปละ สำคัญที่สุดก็เนี้ย เนี่ย สำคัญที่สุดเนี่ย น้ำ การทำก็คือต้องมีบ่อน้ำ กำลังขุดกันอยู่ นี่อะไรแก้ว ขุดได้เป็นเดือนละ
ที่จะสูบนี่เอาแม่น้ำ
สูบนี่ก็คือมีแม่น้ำ แต่ก็ต้องมีหนองน้ำอยู่ ผมเห็นความสำคัญที่สุดในการทำไร่ก็คือหนองน้ำเนี่ย เห็นก่อครับ มีคันอยู่ แต่ประสิทธิ์แต่งกิ่งไปสามต้นสี่ต้น แก่ขนาดนั้นนะครับเนี่ย จะ 50 แล้ว หลายคนก็หันคลิปผมโชว์การแต่งกิ่ง จะจ้างผมไปแต่งกิ่ง บอกกันเลยบ่ใจ้นะครับเนอะ บ่ได้ฮับจ้างแต่งกิ่ง นี่ก็คนที่มาดูแลสวนเนาะ คือใบอะ ดูนะ กล้องผ่อ ใบเนี่ยคืองามขนาดนะ ใบคืองามขนาด แต่กล้องก็ก้อย มาแล้วเพะ จะไปใกล้บ่อน้ำ ไอ้แก้วทำเหมือนผมบอกเนอะ โซนนี้นะ ที่มันต้นใหญ่นะ ไอ้แก้วนะ ไอ้แก้วตัดสูงมาก ไอ้แก้วเนี่ย สลับฟันป๋าที่มันติดกัน เพราะว่าแสงมันจะไม่ได้ลู่แสงกัน แสงมันจะเข้า พอแสงมันเข้าปุ๊บนี่นะ ปุ๊บ แสงมันเข้าปุ๊บ มันจะส่องลงมา พอมันส่องลงมาปุ๊บเนี่ย การสังเคราะห์แสงมันดี มันจะลดการที่ว่า ถ้าหากว่ามันทึบเนี่ย หนอนกาเชื้อรากาจะเข้ามัน เขาต้องมีการสังเคราะห์แสงที่ดีตางบนนี่นะ แล้วก็หน่วยมันเนี่ย พอเขาตัด มันเป็นช่วงมันก็เขาจะพ่นสารพ่นยาอย่างมันจะง่ายด้วยเนาะ มันจะง่าย มันจะดูแลอย่างมันจะง่ายด้วย ปันกว่าต้น ปันเท่าไหร่ก็
ปัน 24
ปันกับ 24 เนี่ย มันอ่านลำไยเป็นหลายล้านอะเนาะ มันต้องอันนี้แล้ว เป็นอย่างละ ถ้าผมได้เข้ามาสวนนี้นะ ก็คือว่าผ่านแน่นะครับ เอาละ FC มันก็มาตอนละ ก็กินข้าวกินน้ำกันก่อน
แต่งก็ได้
นะ
เนี่ย มันหลงนะ
เนี่ยครับ อันนี้โอเคละ